แกงอันนี้
มากินข้าวด้วยกันจ้า ลุงพัน
โอ้กับข้าวแซ่บเลย
ลุงพันไทยบ้านนอกก็มาถึงแล้วนะคะ
ครับ
มาถึงแต่เช้าไปส่งนักเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมตัวไปรับนักเรียนนะคะ โทรศัพท์ค้าง
ไปซองแล้วบ่
เดี๋ยวอีกสิบนาที
หึ
สิบนาทีถึงบ่ายสอง
อืม
ไปอุ่นแกงกัน
อย่างอันนี้บ่ลาบ
ลาบหมูบ่
อืมถึงบ่ กินไข่ด้วย
อืม
เดี๋ยวกินไข่ ปลาปีนี้คือละคือละแน่นอนเนาะปลา ทางเขียนมาก
อืม
คือทอดแกงเล็กจ่อยๆ
เอาล่ะ
ฮัลโหลไปวัดหมดแล้ว
ผมไปวัดนั่นแหละ
โอ้
แกงยังเลย
ย
แกงขี้เล็กหม้อนึงเอาไปวัด
อืม
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไปตั้งเลย โอ้ยเขาก็วางแล้วเขาแห่งอยาก ก็ได้บุญแต่ว่าเขากิน
อืม ฝีมือผู้ใด
ร้านค้า
แกงขี้เหล็กเป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บ
อืม
อืม
ก็เดี๋ยวว่าตักไว้ซะหรอก คนไปเบิดไปเกี่ยงไปนั่นเนาะ
มาเป็นหมอเนาะเขายกไปเป็นหมอรถแล้ว
แกงขี้เหล็กใส่ปลาดุกเด้อ
แซ่บบ่
เออ
พอจะแกงเล็กใส่
เข้ากันบ่โห
อืมบ่ต้องไปแกงใส่หมูใส่นั่นใส่นี่แกงใส่ปลาดุก
โอ้
หั่นหั่นปลาดุกแล้วก็ลง
แกงใส่หอยแซ่บหอยขม
อืม
หอยจูบ หากิน
ในเมืองเขาเฮ็ดขายเขาไม่ได้
กำลังแกงกำลังอุ่นแกงหยอดอ้อยอยู่
เขาไม่จะเฮ็ดอันนั้นแหละ แกงใส่เนื้อหมู มันมัน
อืม
เขาไม่ได้แกงใส่หนังได้
พี่เล็กบ่
อืมหนังแต่หนังหมู แกงใส่น่ะ สงสัยเขาบ่ใช่อย่านางว่ะ เขามาขายใช่อย่านางคัก
อืม
แกงขี้เหล็กน่ะ
มันจะมีขมนะมันหอม
บ่แล้วมันถือกันดิ ใส่อย่านาง
อ้าว หากินแกงยอดอ้อย มันจังสิได้หวาน
อืมเอาละ วันสีชมพูน้ำ บรรดาก็สุดยอดละ
อ้าว อิ่มหมดแล้วตัวนี้
กืนลงก็ฝืดเข้าฝืดเข้า
มันเหมือนมันไม่ได้น้ำสดเนาะ
สงสัยมันอิ่มเนาะ
มันไม่ได้น้ำสด
แม่น
อืม เรากินแล้วต้องได้สดน้ำมันยังมีกลิ่นพืช
กินลงแล้ว เหนียวเข้าเหนียวเข้ายากลงยากลง
เอาใจนี้เลยค่ะ
บอก
เดี๋ยวก่อนยังสิกินหรอก
อืม
เนี่ย คืนนั้นฝืดเขาฝืดเขาแล้วกันบ่มีน้ำละลอง
อืม จักอันนี้ก็จัก
ข้าวต้มขนม
กินดูได้ โอ้กินข้าวต้มบัดจะที่กีบสมพอแล้วแม่มันคืนเข้าบ่ลงลืมลืมคุณพ่อ กินข้าวต้มมันใหญ่กว่านี้เงาๆน่ะ
อืม
ข้าวต้มมันเป็นข้าวต้มพัดน่ะ
ข้าวต้มมันมัด
เออเบิดสี่อันแหละ
เขาเอิ้นเขาเอาไป
จังย่างมานี่
เขาไปให้ข้าวต้มหัวงอกเนาะ
สมเพราะมันกลืนยากกลืนเข่า
มันอิ่มเนาะ
อืม เพราะหลาย หมูไผ่หมูมันเฮ้ยเขาเจ้ามาวัดเพิ่นเพิ่นยังว่าว่าเขาย้ายไปหั่นย้ายไปนี่
อืม
บ่ คนบ่ไปเบิ่งข้อมูล โอ้ใส่บักตัวนะมั้ง อิ่ม
มีพวกมันอิ่มล่ะ กำลังจะเอาแกงยอดอ้อยมาสู่กินอิ่มละ
บ่เห็นพระเจ้ามาลำเนาะแถวบ้านนั่นน่ะจะเก้าสิบห้าคำพระเจ้ามาลำ บ้านนะบอก
บ้านสารสี
บ่
มันเขาไปล่ำ เขาย่างงานมั้ง เพราะว่าเขามีงานล่ำหลายหม่องเด้ เดี๋ยวก็ไปล่ำงานบุญบ้านนั่นเดี๋ยวก็ไปล่ำงานบุญบ้านนี่
เหรอ
เขาอันนั้นเด้ บุญบ้านเขาไปซอยกันดูไหนล่ำ แต่ละหมู่บ้านแม่ นั่งล่ำทั้งเบิด
เดี๋ยวเขาไปช่วยกันในบ้านนั่นบ้านนี่
ตามที่เขาไปเดี๋ยวนี้เขาแต่งตัว
เลยบ่ได้จ้างเป็นอันเขาแห้งกัน
เพิ่งเขาแต่งตัวแต่ละหมู่บ้านน่ะเขาเป็นของเขางานเกิด
ยำไปยำไปได้เต้นผมยาวขลาดอยู่
มาทุกท่าน
ลูกหลานมีสี่คน พี่น้องเขา สี่คนสี่คน
นี่ค่ะ แกงยอดอ้อยโอ้เอาแกงยอดอ้อยมากกว่าถ้ากันอิ่มหมดแล้ว แกงยอดอ้อยใส่ปลาหมึก เลยอุ่นซะก่อน
คนเอา ชื่อแบบนี้มา มันชื่อแบบนี้มามันบ่คือโฟมเด้อ มันบ่คือเป็นกระดาษ
เอาน้ำไปให้ลูกหลานมาเด้อ
เอาไปโลด
จ้า
เอามาให้เขาได้กินน้ำเย็นๆนะลูกหลานนะ
ที่กินให้เขาเอาไปน้ำขวดขวดบ่ต้องไปให้เขาไปซื้อ
อืม ยัดใส่ใจไป
ขวดละสิบบาท
อืม
อันนี้ขวดละสิบสลึง
ใส่รถไว้ก่อนมันสิลืม ไปรับลูกหลานนะพูเด้อ
เออ
จ้า
ดา
จ้า
เดี๋ยวพ่อก่อนช่วยหน่อยก่อน
เดี๋ยวนี้เขาสลาดและ เอฟ ซี เขาบ่เห็นอยู่โดมเขาก็มาคั่วกลางเลยมาร้านก๋วยเตี๋ยว ที่ดีที่นี่เลยเดี๋ยว
อืมเขาก็หูจักเนาะ
ท่านไปเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่หันแห้งคัก
อยู่ก็ซื้อนะ
ใกล้ๆห้องน้ำ มองมันมีเหล็กตั้งอยู่น่ะนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ